ชายคนนี้หมุนแฮนด์จับขึ้นไปด้านบน วิธีนี้ทำให้เขาเอาชนะเพื่อนได้ขาดรอย ไม่รอช้าเขากลับมาบ้านพร้อมกับเครื่องมือ และทำการสร้างจักรยานที่แฮนด์จับหงายขึ้น เขาตัดสินใจนำจักรยานไปทดสอบปั่นในสนามจริง แต่เมื่อไปถึงก็มีสปอนเซอร์อยากให้เขาปั่นอีกคัน ทว่าดูใกล้ๆกลับพบว่าวัสดุมีน้ำหนักมากทำให้เขาต้องจำใจปฏิเสธ แต่เพื่อนบอกว่าถ้าเขาใช้คันนี้ทำลายสถิติโลกได้ สปอนเซอร์พร้อมเปย์ไม่อั้นทั้งปี เขาจึงตัดสินใจลองดู ทันทีที่สัญญาณดังขึ้น เขาเร่งสปีดในตอนแรก แต่เมื่อปั่นไปได้สักพักเขารู้สึกเหนื่อยอย่างรวดเร็ว เพราะวัสดุที่มีน้ำหนักมากเกินไป และสุดท้ายเขาไม่สามารถทำลายสถิติได้ แต่เขาไม่ยอมแพ้และจะลองอีกรอบ เมื่อกลับบ้านเขาพบว่าตลับลูกปืนมันหมุนไม่เร็วพอ และพอเห็นเครื่องซักผ้าปั่นทำให้เขาจุดประกายไอเดียขึ้นมา เขาแกะชิ้นส่วนเครื่องซักผ้าและทำการประดิษฐ์อีกครั้ง วันรุ่งขึ้นเขาลงแข่งอีกรอบพร้อมจักรยานใหม่ ครั้งนี้เขาปั่นช้าๆในตอนแรก ในจังหวะที่ใกล้ถึงเวลาเขาเร่งสปีดเต็มตัว จนสุดท้ายเขาเข้าเส้นชัยทันเวลา และทำลายสถิติโลกไปได้อย่างน่าทึ่ง